สวัสดีจ้า PuNa ชาแนล พบพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้หาเห็ดเผิ่งคือเก่าป่าเก่าป่าเดิมจ้าก่อนสิไปชมคลิปหาเห็ดเผิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า พูนพี่น้องเห็ดอยู่หกให้ ถึงบ่น้อ นี่จ้า โอ้ยกว่าสิได้แต่ละดอก ว้ายเด่นจ้าพี่น้องดอกเห็ด ละ กุกปุกอยู่พี่น้องเลย ดอกงามงาม นี่จ้าพี่น้องดอกเห็ดเผิ่ง ดอกบัวใหญ่ ดอกพอดี นี่จ้ะพี่น้องยังบ่พ้นใบตองซ้ำเห็ดก็ได้ ดอกยังบ่ใหญ่ยังบ่พ้นใบตอง นี่จ้าพี่น้องจ้าดอกเห็ด บ่ใหญ่ซ้ำจ้ะ ป่านี่มีแต่ดอกซ้ำประมาณนี้แหละจ้ะ ใหญ่บ่ทันจ้ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องนางเศร้าเมื่อย รถเห็นพ่อเห็ดนี่นะพี่น้อง พยายามสิพ่อกะ เออ พยายามสิพ่อกับพ่อแบบนี้ละนางเศร้าเมื่อยก็เห็นเห็ดจ้ะนี่จ้ะดอกเห็ดโอ้ยงามได้ดอกนี่ โอ้ยนี่จ้าพี่น้องดอกเห็ด เลือตาเพิ่น โอ้ย ตึงให้นี่ ดอกงามจ้ะพี่น้อง เฮ็ดมือสองมือนี่ดอกงาม ถ้าช่วงสองมือก่อนหน้านี่ค่ะสิเป็นเฮ็ดดอกน้อยเฮ็ดออกใหม่จ้ะ ดอกก็สิบ่งามปานใดดอกยังน้อยอยู่ นี่จ้ะพี่น้องดอกเห็ด เห็ดเผิ่งป่านี่อยากออกสี ดำๆแน่จ้ะบ่ค่อยออกเป็นสีเหลืองๆเห็ดเผิ่งสีมันก็แล้วแต่ป่าจ้ะบางป่าก็เหลืองเหลืองบางป่าก็ออกเป็นสีดำๆ โอ้จ้าพี่น้องเห็ดเผิ่ง นี่จ้าพี่น้องดอกเห็ดเผิ้ง ดอกประมาณส่ำนี้แหละจ้าบ่ใหญ่ปานใด นี่จ้าพี่น้อง หากะสิออกนี่นี่ มาเบิ่งคู่มือจ้ะหากะสิเห็นมื้อนี้ สองดอก ออกนำหลังหมู่ ถ้าบ่มีไผมาพ้อก็สิดอกใหญ่เลย ใบไม้ปกใบเดียวจ้าดอกนี่ เหลืองอ้อยห้อย นี่จ้า ดอกเห็ดเผิ้ง นี่จ้าดอกเห็ดเผิ้งโอ้ย นี่จ้า ดอกงามงามจ้า นี่จ้า ให้แต่ดอกน้อยๆ บ่พอดอกใหญ่นำเพิ่นจักเทื่อ นี่จ้าดอกเห็ด นี่จ้าพี่น้อง อยู่หกดอกก็สิตึงๆกว่าหมู่แน่ นี่จ้า โอ้อยู่หกปานหยังจ้ะพี่น้องดอกเห็ดก็ได้ ดอกหนึ่งอยู่พูนนี่จ้า สิเอาเพิ่นได้คือหกแท้ นี่จ้าพี่น้องก็สิได้แต่ละดอก นี่จ้าพี่น้อง ดอกเห็ด อืม ป่านี่ มันอยากหกแน่ดอกเห็ดกะ สีตึงๆแน่จ้ะ นี่ ได้เห็ดตึงแล้วพี่น้อง อืมจ้ะพี่น้องดอกเห็ด นี่จะดอกว้าย สองดอกจ้ะพี่น้อง เนี่ย นะ ดอกเห็ดนี่ นี่จ้าพี่น้อง ขายาวๆเห็ดป่านี่ขายาวจ้ะ นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่ อุ้มนี่ได้สามดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดขายาวปลานี่ โอ้ยพี่น้องอุ้มนี่ได้ห้าหกดอก นี่นะดอกเห็ดโอ้ย นี่จ้า อีกนี่ดอกหนึ่ง ฮาด อุ้มใดอันคนยังบ่เข้ามา ได้หาหกดอกจ้ะ อื้อหือคักๆแท้จ้าดอกเห็ดกำลังงาม เบิดละบ่ อยู่กลางทางเลยจ้าดอกนี้ ดีแต่คนบ่เหยียบหัวเนาะจ้ะ นี่ กระตูหนทางย่าง เกือบเหยียบหัวเพิ่น สิเหลือตาอยู่บ่มื้อนี้ ป่านี่โอ้ยพี่น้อง พุดะ ปาด ว่าแต่สิบ่เหลือตาคนจ้า โอ้ยพุดะดอกเห็ดนี่จ้า พุดะนี่ นี่จ้า ดอกน้อยก็สิเอาละมื้อนี้ มาบ่ทันเพิ่น มายามใดก็บ่ทัน เก็บเรียบดอกน้อยดอกใหญ่ โอ้ยอุ้มนี่ได้ตั้งหลายดอกจ้ะพี่น้อง บ่ละดอกเห็ด นี่จ้า นี่ นี่ ดอกนี้อยู่กลางเดิน สงสัยสิหากระพ่นจ้ะ นี่ดอกเห็ด ดอกเห็ดงามๆจ้ะมันพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่งเอาเห็ดแต่ละดอกแต่ละดอกบ่ธรรมดาเด้อจ้ะ <laughs> หม่นเป็นหม่นจ้ะกว่าสิได้แต่ละดอก พูนจ้ะพี่น้องดอกเห็ด เพีย โอ้ย ดอกเห็ดงามๆเด้อจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวดอกนึง
นี่ เบิ่งหม่องหาเห็ดนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ไม่ธรรมดาเด้อจะหาเห็ดผึ่งนี่
เอาตัวตัวใดเอาเลิกเอาเสียมเซาะเอาเลยครับเด้อ
เสาะจนบางเทื่อเสาะจนทางเห็ดขาหักขาขาดพุ่นจั่งสิได้ คือเลิกแท้ จกบ่ฮอดบ่
เลิกมากเลย ยกบ่ถึงครับพี่น้อง
เบิ่งจ้ะ
อืม
<laughs> บ่ส่องก็บ่เห็นได้พี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ บ่ธรรมดาได้หาเห็ดผึ่งนี่บ่แม่นว่าสิไปแล้วสิตั้งกุกปุกเก็กเปกได้จ้ะ
อืม โอ้ย <laughs> อ่า
พูดละแต่ละดอกจ้ะพี่น้องพูดละ
กว่าจะได้แต่ละดอก
กว่าสิได้แต่ละดอกนี่จ้ะ <laughs> ไปเพิ่งเฮ็ดเพิ่งก็ได้จ้ะพี่น้องอยู่หกแห้งโอ้เฮ็ดได้สิเอาได้อะนะ ใส่ดอกเฮ็ด
อ่า
อ่าพี่น้องเบิ่งเฮ็ดเพิ่ง
น้องดอกง่ายดอกนี้
ปาด
อืม
ปาดดอกงามแท้พี่น้องพูดอะ ดอกดอกเฮ็ดเพิ่ง โอ้ย สมกับหมุดอยู่ดอกจ้ะเบิ่งจ้ะแต่ละปลาแต่ละดอกก็สิได้ นี่พี่น้องดอกเฮ็ดมื้อนี้ คักแท้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ดอกเฮ็ด นี่จ้า ดอกเฮ็ดความงามจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ ปลาหกๆเนี่ยก็สิได้ดอกใหญ่ถ้าปลาเป็นแปนก็สิเหลือแต่ดอกน้อยๆจ้ะ อันนี้เฮามาปลาหกแล้ว ที่แรกลงปลาน้อย ปลาหกก็สิได้ดอกประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้ยใส่ละดอกเฮ็ด โอ้ยถึงพี่น้อง นี่จ้า เฮ็ดปลานี่ดอกใหญ่อยู่จ้ะดอกใหญ่เบิดบ่มีดอกน้อยปานใด มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องนี่จ้าดอกเห็ดเผิง อืม มื้อนี้ดอกงามเลยจ้ะเห็ดเผิงรอบนี้ เป็นน้ำปลาพร้อมจ้ะ มาปลานี่เห็ดเผิงสิมีแต่แบบดอกใหญ่เพราะว่ามันหกแล้วมันก็ หาถ้ามันสิพ่นขึ้นมาก็ต่อเมื่อดอกมันใหญ่แล้วมันจึงพ่นขึ้นมาจ้ะ ดอกน้อยเฮาก็บ่เห็นมันหกพอเฮามาเห็น มันก็คือเห็ดเผิงดอกใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกเห็ดเผิงงามๆจ้ะพี่น้อง ว้ายเด่นจ้าพี่น้องดอกเห็ด ละ กุกปุกอยู่พี่น้องเลย ดอกงามงาม นี่อยู่นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เนี่ยดอกเห็ดพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ดอกเห็ดงามจ้ะพี่น้องใหญ่เติบละ ออกได้สองมือสามมือมันก็ดอกใหญ่ละจ้ะเห็ดผึ่งมันใหญ่ไว จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ขึ้นจากป่ามาแล้วจ้าหมานเห็ดคือเก่านี่จ้าเห็ดมื้อนี้จ้า ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามงามจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า